ผมแตะไปแล้วในส่วนของ Giga Chad และก็แนวคิดของ Sigma Male ไปแบบครบบ้างไม่ครบบ้างกระท่องกระแท่นบ้างก็ตามสัปดาห์ของช่องนี้ครับ กระนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะกลับมาพูดถึงเรื่องริมขอบที่ตายสนิทแต่เกี่ยวข้องกันแบบงงๆแล้วก็น่ารักดีครับ ก็รับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีน่ารักน่าชังน่าหยิกแก้ม
สำหรับน้องๆที่เจอปัญหาในด้านการเรียนไม่ว่าจะเป็นเรียนเองอ่านแล้วงงงานการบ้านเยอะค่าเรียนพิเศษที่แพงแสนแพงเลยขอแนะนำแอปพลิเคชัน StartDee ด้วยวิดีโอการสอนครบทุกวิชาหลักมากกว่า 400 คอร์ส ตั้งแต่ป .4 จนถึงม .6 รับประกันโดยบุคลากรแนวหน้า พร้อมแบบฝึกหัดและคลังข้อสอบมากกว่า 20,000 ข้อ เรียนที่ไหนก็ได้อ่านเองไม่ง้อใครได้ทุกเมื่อ ฟีเจอร์อีกมากมายตั้งแต่ Planner วางแผนการเรียน report ตามผลการเรียน และพบกับฟีเจอร์ใหม่ StartDee Q&A ค้นหาคำตอบง่ายๆเพียงแค่ snap ภาพโจทย์ หรือพิมพ์คำถามเข้าระบบ ดาวน์โหลดและทดลองใช้ได้เลย หรือถ้าทดลองเรียนแล้วชอบก็ทักเข้ามาที่ Inbox Facebook StartDee หรือ Line @StartDee เพื่อรับส่วนลดพิเศษสำหรับแพ็กเกจ 1 ปีเพียง 2,600 บาทเท่านั้น เรียนยาวๆได้ทั้งปี นับจากวันที่สมัคร ผมได้ตีแผ่และสาธยายทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับแนวคิดของ Sigma Male หรือยอดชายผู้สร้างทุกอย่างด้วยตัวเองไปเมื่อสักพักใหญ่ๆมาแล้ว มาในวันนี้จะสาธยายและก็หยิบหัวข้อที่ว่ามาเนี้ยมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผลพลอยได้ตามที่เกริ่นไปครับ คือในสังคมชาวมีมหรือความสามารถในการเล่นตลกกับอะไรก็ตามเนี่ยที่แล้วแต่จะสรรหามาเล่นเนี่ยโอกาสมันเป็นนับอนันต์นะครับตั้งแต่น้องหมาหน้าตลกน้องแมวอ้าปากหวอเจ้าตัวคาราคอลที่ถูกเอามาสวมบทบาทให้เกลียดเจ้าแมวสฟิงค์ไร้ขนตัวสีชมพูหรือแม้แต่ลิงกอริลลาก็เกิดขึ้นมาแล้ว มาในคราวนี้กล้องเบนไปหาเจ้าตัวคาปิบาร่าสัตว์ที่กลายเป็นที่นิยมหรือไม่ก็กลายเป็นเจ้าเต้าเจ้าตาแล้วแต่สาวๆจะเรียกกัน ที่เดิมนั้นคาปิบาร่าก็ใช้ชีวิตปกติของมันเรื่อยมา แต่ทีนี้เจ้าหมามะพร้าวเหล่านี้กลายมาเป็นสัตว์ในฝันแทนเจ้าตัวนาคได้อย่างไรกัน มายืดเวลาให้วิดีโอกับรายละเอียดโดยย่อของเจ้าหมอนปุกปุยหน้าไม่สนโลกตัวนี้กัน คาปิบาร่าเป็นสัตว์จำพวกหนูฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นญาติใกล้ชิดกับเหล่าหนูตะเภามีถิ่นกำเนิดจากแถวอเมริกาใต้ชอบอยู่ในหุบเขาป่าทึบหรือไม่ก็แหล่งน้ำพวกมันชอบอยู่รวมเป็นฝูงและถ้าหากเป็นไปได้คาปิบาร่ามักจะอยู่รวมกันจนกลายเป็นสังคมย่อยๆมันเคยมีประวัติที่อยู่ในสภาวะเสี่ยงอันตรายสูงสุด เมื่อสมัยก่อนผู้คนท้องถิ่นมักจะล่ามันเพื่อเอาหนังมาใช้และเอาไขมันมาใช้เป็นยา จนทำให้ผลกระทบของมันอยู่ในสถานะถูกสูญพันธุ์ในระดับเป็นกังวลน้อย แต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีและของทดแทนกันได้เจ้าคาปิบาร่าก็เลยใช้ชีวิตอยู่ปกติเหมือนสัตว์ทั่วไปของมันเรื่อยมา คาปิบาร่าเป็นสัตว์สังคมและด้วยเหตุในการรวมกลุ่มและผสมพันธุ์ตามฤดูกาล ที่สำคัญมันเป็นสัตว์ที่สนเรื่องราวรอบตัวน้อยมากๆถ้าหากไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ทำร้ายร่างกายมันได้หรือต่อให้เป็นสัตว์อะไรก็ตาม โดยเฉพาะถ้าหากมันอยู่เป็นฝูงและแน่นอนว่ามันไม่ได้ตื่นกลัวหรือว่ารู้สึกเป็นภัยกับมนุษย์เท่าไหร่นัก ด้วยเหตุนี้เรามักจะเจอกับภาพของคาปิบาร่าหรือสัตว์ใดๆก็ตามแถมคลุกคลีอย่างกับเพื่อนก็ไม่ปานตั้งแต่หมา แมวนกกระทุงหรือแม้แต่จระเข้ก็ตาม คาปิบาร่ากลายเป็นขวัญใจในอินเทอร์เน็ตในช่วงต้นถึงกลางปี 2021 เป็นต้นมา ด้วยการค้นพบมันจากหลากหลายทางเลือกของสื่อแต่โดยหลักๆนั้นอิทธิพลของมันน่าจะมาจากสารคดีเสียเป็นส่วนใหญ่ กระนั้นความนิยมในการดึงเอามาล้อเลียนเริ่มต้นมาจากบรรยากาศของความว่างในช่วงเดือนกันยายนปี 2020 ที่ผู้ใช้ YouTube ชื่อว่า Ega Nation จับวิดีโอของเจ้าคาปิบาร่าที่กำลังนั่งรถอยู่มาผสมกับเพลง After Party ของ Don Toliver ที่อัปโหลดมาในวันที่ 11 กันยายน
Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love it.
คือเดิมทีแล้วใน After Party เป็นไวรัลที่ถูกเอามา lip sync ทำมาอย่างสนุกสนานใน TikTok ในช่วงเดือนพฤษภาคมในปีเดียวกัน เพียงแต่ทีนี้ในช่วงกลางถึงปลายปี 2021 ความคาบเกี่ยวเกี่ยวกับกระแสของ Sigma Male มาได้เกิดแนวทางแปลกๆที่ชื่อว่า Sigma Stare ที่เป็นการจ้องไปที่หน้าจอของตัวละครหลายๆตัวด้วยสายตาที่จริงจังแน่วแน่ และด้วยสายตาที่ไม่ค่อยสนอะไรของเจ้าคาปิบาร่ามันกลายเป็นสัตว์ที่มีความซิกมาไม่น้อย ทีนี้พอผู้คนไปเจอกับสายตาที่มันจ้องมองมาเมื่อมีสายตาเด็ดเดี่ยวเช่นเดียวกัน ชาวเน็ตที่สนใจความเป็น Sigma Male ก็เลยเบนกล้องไปสนใจเจ้าหนูยักษ์ตัวนี้เพิ่มขึ้น พร้อมกับรับรู้คุณสมบัติในการไม่สนอะไรมากมายในชีวิต ที่มีความซิกมาไกลๆเลยทำให้เจ้าตัวมันเนี่ยถูกเอาไปอยู่ในวงโคจรได้อย่างว่องไว ดังนั้นตั้งแต่ต้นปี 2021 ที่ผ่านมาชาวเน็ตก็มักจะเห็นเจ้าคาปิบาร่าไปปรากฏในวิดีโอมีมน้อยใหญ่ พร้อมกับเพลง After Party บ่อยจนเกินควบคุม และทั้งนี้ตัวเพลง After Party ก็เลยปรากฏพร้อมกับมีมอื่นๆในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ตัวอย่างมีม OK I Pull Up ที่ปรากฏพร้อมกับคาปิบาร่าก็อย่างเช่นวิดีโอของผู้ใช้โทนี่กังที่อัปโหลดบน YouTube ในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2021 ที่ปรากฏเป็น pattern มีมที่มาจากโดจินสยิวกิ้วของศิลปินมิยาโมโตะอิสะอย่าง Want to be Dominate ที่ผมจะพูดถึงอีกทีครับในวิดีโออื่น แต่ในวิดีโอนี้มีคาปิบาร่าครับ และเขาดึงขึ้นแบบ pull up นะ ต่อมานั้นก็ได้มี fan art น่ารักน่าหยิกของศิลปิน 04119_snail ที่ได้เคยวาดภาพไว้เมื่อช่วงมีนาคมปี 2021 และกลับมาวาดอีกครั้งเมื่อมีกระแสมันกำลังกลับมาพร้อมกับภาพสีสวยใสน่ารักขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2021 สองอย่างนี้สร้างออร่าความเป็นมิตรให้กับเจ้าคาปิบาร่าและทำให้อินเทอร์เน็ตหลงรักมันแบบถอนตัวไม่ขึ้น จากทั้งสังคมชาวมีมและสังคมผู้ชื่นชอบเจ้าคาปิบาร่าเฉยๆ สุดท้ายแล้วน้องๆหนูๆคนไหนหรือผู้ใหญ่ที่กำลังดูอยู่เนี่ยแล้วได้มีโอกาสไปเจอกับเจ้าหมามะพร้าวอย่าไปทำร้ายมันเหมือนที่เป็นข่าวเลยครับ อยู่ให้เป็นมนุษย์แล้วก็รักสัตว์โลกอย่าไปทำอะไรที่เขาจะด่ากลับมาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนกันเลยดีกว่า อีกอย่างเจ้าคาปิบาร่าก็น่ารักน่าหยิกอยู่แล้วก็ไม่ทำร้ายใครเราโฮโมเซเปียนก็อย่าไปทำร้ายมันเลยดีกว่า ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดรcalldamannyผู้เชี่ยวชาญด้านความถูกต้องบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ มึงลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าอีกจักรวาลหนึ่งกูเป็น ช่องที่แบบทำแนว react เหี้ยแบบน้องๆครับวันนี้มาดูคาปิบาร่านะครับ แล้วก็เพลงโอเคพัวปวดมา <laughs> น่ารักจริงเลยตลกจริงเลย แล้ว <laughs> ก็ได้ล้านวิวเหี้ย กูว่าน่าจะชีวิตน่าจะง่ายกว่ามั้ง